พูดไปหมดแล้วจะพูดยังไงทีนี้เปิดเปิดขึ้นมา <laughs> เปิดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใครมีคำถามไหมแม่ชี แม่ชีเนี่ยสิบรรลุธรรมก่อนพระ จริงๆ เพราะอะไรรู้ไหม ทรหดเหลือเกิน ฟังก็ฟังมาราธอนไม่อยากฟังก็ได้ฟัง ได้ฝืนใจตัวเองอยู่ตลอด หนีก็หนีไม่ได้ เพราะเกรงใจ ครูบาก็เปิดโอกาสให้หนีแล้วนะ เราไม่ได้พูดเล่นนะเราบอกก็ไปไป ใครจะกลับก็กลับนะ เพราะว่าถึง ถ้ามันฝืนฟังมันก็ ไม่ได้อะไร มันจะเกิดเป็นการทุกข์ทรมานแต่ถ้ามีสติปัญญาพลิกกึบก็ได้ ได้ฝึกฝืนใจตัวเองก็ได้ประโยชน์ นิดเดียว พลิกนิดเดียวเท่านั้น พลิกนิดเดียวเท่านั้นจากที่ทุกข์ๆอยู่กลายเป็นสุขเลย นะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยจากที่ทุกข์นิดเดียวพลิกปุ๊บกลายเป็นสุข การวางใจเท่านั้นแหละสำคัญที่สุดนะ บาก็ลองผิดลองถูกมาเยอะ นะ หลง เรานี่หลงมากมาย นะเราหลงมาหมด พูดง่ายๆเนี่ย นะ หากมันไม่หลงเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็เป็นพระอรหันต์เมื่อนั้นแหละ ฟังไว้ นะ ปฏิบัติหลงทางหลงทาง นะหลงหมดนั่นแหละ ถ้ามันไม่หลงมันเป็นพระอรหันต์แล้ว นะ อย่ามาขี้โม้เลย บางคนก็บอกว่าอุ้ยสำนักนี้สอนผิด หลง จริงหลง หลงจริงๆหากไม่หลงเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่ทำยังไงล่ะ หลงถึงจะรู้ นะ อาศัยความผิดพลาดนั่นแหละเพื่อพัฒนาตัวเองต่อ นะ อาศัยความหลงนั่นแหละเพื่อเข้าถึงความรู้ พอรู้ว่าหลงเมื่อไหร่ปุ๊บเป็นวิชาทันทีเลย จากที่มันหลงน่ะคืออวิชชา คือความไม่รู้ นะ พอมันรู้มันหลงปุ๊บเป็นวิชาทันที ฉลาดขึ้นมาหน่อย ฉลาดแล้วไม่ทำสิ่งเดิมซ้ำอีก นั่นเรียกว่าปัญญา เฝ้ารักษาตัวเองได้ด้วยปัญญา มันหลงหมดเลย ถ้าไม่หลงมันเป็นพระอรหันต์แล้ว มีแต่พระอรหันต์เท่านั้นที่ไม่หลง ที่เหลือหลงหมดแม้แต่พระอนาคามีก็หลงอยู่ ฟังไว้ให้ดี เถียงดิใครจะเถียง ถ้าเราพูดไม่จริงเถียงมาเลย เพราะฉะนั้น ทำอย่างไรเรา เราถึงจะรู้ว่าเราหลง เพราะฉะนั้นต้องเรียนผิดเรียนถูก อย่างตัวครูบาเองนี่โอ้ เรียนเอาหมด นะ ยิ่งนิมิตนี่นะ ประเภทภาวนาเราเห็นนั่นเห็นนี่นี่นะ หลงเหมือนกันนะครูบาเนี่ย สำคัญนะโอ้ยเห็นหวยนี่นะ ต้องสืบเลยนะพูดง่ายๆนะ พูดภาษาวัยรุ่นหน่อยไม่ต้องสืบ มันเห็นจริงๆนะ เห็นแล้วมันออกจริงๆด้วยนี่สิปัญหามันนะ เนี่ย แล้วเดินผ่านพระอย่างนี้เมื่อก่อนเราจะไม่ได้บวชด้วยซ้ำไป เราเดินผ่านพระนี่พระร้องเพลงอยู่ มันรู้เลยว่าพระองค์นั้นกำลังร้องเพลง เราบอกเป็นพระร้องเพลงได้ด้วยเหรอ นู่นหลงไหมล่ะ ยังสำคัญตนขึ้นมาว่าตัวเองนี่เจ๋งตัวเองเก่งกว่าคนอื่นเห็นไหม เพราะคิดว่าตัวเองมีวิชาพวกนี้ นะมีแต่ของหลงทั้งนั้นแหละ สำคัญตนมีแต่อัตตาตัวตน งวดที่ห้านะถ้ามันออกอีกนะ บ้าแล้วครูบา เปิดสำนักแล้วใบหวยแล้ว แต่ดีมันไม่ออก งวดนั้นน่ะ เห็นยังไงรู้ไหม เป็นกองฉลากมาหมุนให้ดูเลย ตะดึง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 แอดแอดอะไร อย่างนี้เลยนะ เมื่อก่อนมันมายังไงรู้ไหมมันลอยมาเป็นตัว มันลอยมา เป็นตัวนี้ผ่านหน้าไปฟึบตัวนี้ผ่านหน้าไปฟึบฟึบฟึบ แล้วไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับ เราเขียนใส่กระดานมาเลยซื้อตามนั้น ไม่ต้องไปกลับให้เสียเงิน เป๊ะ เป๊ะเลย มันไม่หลงมันจะไปไหนล่ะเอา ฮะ คิดดูสิ นั่งอยู่กับโยมแม่นะอยู่กับแม่เป้านี่นะ ยังไม่บวชนะ นั่งอยู่ในรถรถกระบะตอนนั้นป่ามะม่วงฝนตกหนักมาก นะแล้วนั่งอยู่ในรถกับโยมแม่สองคน ลมมันก็พัดแรง นะเรากำหนดให้ฝนหยุด นะ ฝนจงหยุด นะ หยุด แล้วก็เอ้ยบังเอิญหรือเปล่าวะ ฝนตกตก เห็นไหม เราบอกแม่เป้าเลยเราบอกโยมแม่เราบอกแม่ดูนี่ทำอะไรดู ฝนหยุดหยุด ฝนตกตก ทำได้ถึงขนาดนั้นคิดดูมันไม่หลงมันจะไปไหน แม่เราก็นั่งอยู่ในรถ รถกระบะสีส้มตอนนั้น อย่างที่เนี้ย จะขายที่ เราบอกเลยไม่เกินสองปีขายได้ พอมีคนมาบอก นะ เราพูดง่ายๆคือบอกเทวดามาบอก นะที่เราเข้าใจกัน นะบอกเลย อีกไม่เกินสองปีจะมีเจ้าของที่มาเอาจะมาซื้อ นะ เขาว่าอย่างนั้นเราก็เลยบอกครูจันตะวัน ให้ครูจันตะวันนะบอกแม่เป้า ที่ตรงที่แถวไอ้ ในเมืองนั้นจะขายได้ไม่เกินสองปี ปีกว่าขายได้ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม แต่เราก็ไม่ได้เชื่อมันนะ ไม่ได้เชื่อมันเลย มีเหตุการณ์เยอะแยะมากมายที่เป็นเขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ครูบาหลง หลงสำคัญตนว่าตัวเองนี้เก่ง อย่างหวยงวดสุดท้ายในงวด งวดที่ห้านี่แหละ โหมันเป็นกองฉลากนี่หมุนเลยดึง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 ไอ้หมุนลูกบอลพลาสติกใช่ไหมมันมีกองลูกบอลพลาสติกใส่ชุดสีฟ้าด้วยคนหมุนนั่นน่ะ โอ้โหมันเหมือนในทีวีเลย มันออกมาเรารีบรีบ คือมันมันเปิดเผยเลขให้ดูดูปุ๊บกลัวลืมไง รีบออกเลยมาจดไว้ โอ้โหโทรหาซื้อเลขตัวนี้ด่วน ในอุดรนี่กวาดหมดถ้ามี ไม่มี หาไม่ได้ หาไม่ได้เลย จนแบบ หมดปัญญาหาแล้ว ให้พี่ คนนั้นเป็นเป็นสัตวแพทย์ก็หาช่วย ก็เลยไม่ได้ซื้อมันไม่มี แต่คนอื่นนี่ซื้อแม่เป้าไม่เคยซื้อหวยยังซื้อ แม่ตัวเองนี่แหละ ไม่เคยซื้อหวยยังซื้อคิดดูเอาครูบานัทเลยนะ ซื้อหมด โหน่าจะเกือบหมื่นเลยนะ คนปกติซื้อหวยไม่เกินสิบบาทยี่สิบบาท คิดดูว่าเชื่อมั่นเราแค่ไหนเอา นะกะเอาเงินล้านเลยแหละนะ เชื่อไหมว่าหกตัวนั้นไม่มีสักตัว ไม่มีสักตัวเลย โอ้โหนี่หน้านี่แตกยับเลย เราก็มั่นใจมากเพราะมันถูกมาเยอะไง มั่นใจมาก แต่ถ้ามันถูกงวดนั้นนะเราจะบ้า พอมันไม่ถูกเท่านั้นแหละ ได้สติขึ้นมา โอ้โหนี่มึงกำลังหาสิ่งนี้อยู่ล่ะ รู้สึกตัวขึ้นมาว่าเราผิดทางแล้วเราหลงแล้ว เห็นไหมได้ประโยชน์ ไม่งั้นคงไปเป็นอาจารย์ขลังแล้ว คิดดูว่า พวกน้าพวกป้านี่เรียกครูบาว่าอาจารย์ อาจารย์ชายเขาเรียก ตอนนั้นยังไม่บวชนะ เขาจนเรียกอาจารย์หมดอ่ะ หรืออย่างเดียวจะเอาพวงมาลัยมาถวายเราแล้ว นะ เวลาหวยจะออกนี่มามาแล้ว นะมารอแล้วมาดูกระดานนะว่าเราเขียนอะไรไว้ ขนาดนั้น ภาวนาอยู่นี่ไปภาวนาบนเขานี่ ถ้าอยากรู้ว่าที่โรงงานทำอะไรอยู่นี่รู้เลย ใครทำอะไรอยู่รู้เลย แค่น้อมจิตมาดูเท่านั้น ว่าที่โรงงานตอนนี้ทำอะไรอยู่เห็นหมด แล้วก็ไปถามเขาด้วย ใส่ชุดสีนี้ใช่ไหมใส่ชุดสีนี้ใช่ไหมทำนี้ทำนี้ทำนี้เวลาทำนี้ทำนี้ทำนี้เป๊ะ มันไม่หลงมันจะไปไหนล่ะ ฮะเขาเรียกว่าได้ตาทิพย์ แต่มันเป็นมิจฉา เหมือนพวกฤาษีที่ได้กัน เหมือนพวกฤาษี เมื่อก่อนนี่กำหนดจะเอาอะไรได้ได้หมดเลยนะ ถ้ามีสมาธิประเภทนี้ นึกอยากกินอะไรนี่ได้หมดเลย นึกแต่มันมีเจตนาไงเมื่อก่อนมันมีเจตนา ได้กินหมด ได้หมด พวกนี้มันมีกำลังมาก ครูบารู้สึกตัวเพราะครูบา มันเห็นความเปลี่ยนแปลงว่ามันไม่เที่ยง จากเราที่เคย ว่าตัวเองแน่เนี่ยพอมันมันผิดพลาดปุ๊บ รู้สึกตัวขึ้นมาโอ้นี่เราหลงแล้ว เพราะอะไร เพราะศีลไง ศีลไม่บริบูรณ์ไง เพราะศีลไม่มี ภาวนานั้นจึงหลง มันจึงเป็น มิจฉาสติมิจฉาสมาธิ ไม่ใช่สัมมาสติไม่ใช่สัมมาสมาธิ มันตั้งมั่นผิดทาง มันไม่ได้อยู่ในบนฐานของมรรค มันอยากได้ฤทธิ์ได้เดช เห็นไหม อยากได้ฤทธิ์ได้เดชได้ ความสำคัญตนอยากให้คนอื่นยอมรับว่าเรานี่เจ๋งเราดี เราเก่ง เรานี่มีวิชาเลิศ นะ เห็นไหม นี่เพราะอะไรมิจฉาสติ เป็นสติที่ผิด เพราะพื้นฐานคือศีลไม่มี ศีลจึงเป็นตัวกองไงศีลนี่จะเป็นเหมือนพ่อแม่ของธรรมทั้งหมด ศีลคือพ่อแม่ของคุณงามความดีทั้งหมด หากผิดออกจากศีลเนี่ยมันไม่ใช่คุณงามความดีแล้ว นะ เห็นไหม ศีลนี่เป็นคุณงามความดีเป็นพื้นฐานเรียกว่าพ่อแม่ นี่ยิ่งสำคัญมากเลยนะตัวนี้ คนที่ไม่มีศีลภาวนานี่จึงเป็นไปเพื่อ อย่างพวก พวกที่ เสกของเสกอะไรเห็นไหม นะ มันมีวิชาพวกนี้เหมือนกันนะ เห็นไหมแต่มันไม่มีศีลไง เป็นวิชาเสื่อม เหมือนฤาษีแหละเสื่อมหมดอ่ะ นะ เป็นวิชาที่เสื่อมได้ โอ้มีเยอะเรื่องพวกนี้ของครูบานี่นะ กับเนนเต้นี่นะอยู่ปักอยู่ใต้นี่นะบอกเต้เต้มานี่ ฝนกำลังตั้งเขามาจะมา จะเข้ามาเกาะเตา แล้วบอกมันจะไปด้านซ้าย แล้วก็ทำมืออย่างนี้ทำเหมือนค้างๆหน่อย บังเอิญมันไปด้านซ้ายจริงๆ แต่เราไม่ได้มีเจตนานะเราทำเล่น นะทำหยอกเนนเท่านั้น ไปด้านซ้ายจริงๆพูดง่ายๆคือฟุก ฟุก ใช่ไหม นึกอยากกินอะไรได้กินหมด แต่ไม่มีเจตนาต่างกันนะ เมื่อก่อนมีเจตนา แต่เดี๋ยวนี้แค่เหลือบตามองดูผักบุ้งเท่านั้นแหละ พอมาถึงนี่มีผัดผักบุ้งเลย ต้องถามครูบาสิทธิ์เพราะครูบาสิทธิ์ยืนบิณฑบาตอยู่ข้างหลังครูบา แล้วเราพูดว่าจะ เราไม่มีเจตนาอยากกินสิ่งนั้นหรอกแค่เราพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยกินนี้ดีไหมอยากกินนี้ พูดด้วย เขาเรียกว่าอากัปกิริยาพูดเฉยๆแต่ใจนี่ไม่ได้อยากกิน บางทีพูดไปก็ไม่ได้กินด้วยซ้ำไม่กินเลย มันก็ได้ มันได้เลย เราไม่รู้หรอกว่าแม่ชีเตรียมส้มตำไว้ ที่อนาคอนดา เราก็ชวนครูบดลไป ไปกินตำบักหุ่ง พอไปถึงปุ๊บ ก็มีส้มตำมา เว้นแต่บางวันเราเออแม่ชีเจิ้นซื้อมาแล้วโทรหา มันก็เว้นไว้ แต่บางวันก็เราไม่ได้มีเจตนาเห็นไหม แปลกไหมอย่างวันตื่นมา โอ้อยากกินส้มตำไปครูบาสิทธิ์นี่ แม่ชีนุชก็เอาส้มตำมา กับซุกี้วันหนึ่งก็ซุกี้ใช่ไหม โอ้ได้ซุกี้ห่อนๆก็สิดีเนาะ เผอิญว่ะแม่ชีนุชก็เอาซุกี้มาถวาย ครูบาได้สั่งไหม ฮะ เห็นไหม เราไม่ได้สั่งเลย มันเป็นเรื่องของกำลังของจิตฟังไว้ให้ดีนะ นี่คือผลของการภาวนา นะ เป็นเรื่องของกำลังของจิต จิตนี้มีพลังงาน นะ แต่เราจะเอาพลังงานส่วนนี้ไปใช้ในทางไหน ใช้เพื่อขัดใจตน นั่นจึงเป็นสิ่งที่ควรทำ เมื่อสร้างพลังงานขึ้นมาแล้ว คือสร้างสติขึ้นมาแล้ว เอากำลังของสตินี้เอาไว้ฝืนใจตน อารมณ์เกิดขึ้นปุ๊บฝืนดับได้ มันกลับเข้ามาลมปุ๊บมันจะตัดเลยกึบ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 ตัด ความอยากนั้นมีอยู่ นะ แต่ไม่ยึดมั่นในความอยากนั้น จึงไม่เป็นอัตตา ถามว่าครูบาอยากกินข้าวไหมอยาก อยาก อยากเหมือนกันหมดนะ อยากกินผัดกะเพราไหมอยาก อยากเหมือนกันหมดนะ แต่ไม่ สำคัญว่าต้องได้กิน นะ ไม่สำคัญว่าต้องได้คือไม่ยึด รู้ แต่ไม่ยึด เข้าใจไหม จับ แต่ไม่ถือไว้รู้แล้วก็วางลง ถ้าพูดอย่างนี้เข้าใจไหม อารมณ์ อย่างของเราเนี่ย อารมณ์เกิดขึ้นนี่รู้อารมณ์ พอรู้อารมณ์ปุ๊บไม่ยึดอารมณ์ รู้ ว่าอารมณ์เกิดขึ้น แต่ไม่ยึดอารมณ์นั้นไว้ นี่เขาเรียกว่ารู้ไม่ยึด พอรู้ว่าไม่มันไม่ยึดมันก็ปล่อย มันปล่อยของมันเอง ถ้าฝึกจนเป็นอัตโนมัติแล้วมันจะเป็นอย่างนั้น มันจึงเห็นอารมณ์เกิดดับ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  ความคิดก็เหมือนกัน เห็นในหลักการเดียวกันคือเกิดดับเกิดดับ ไม่ได้เห็นในหลักการอื่น ที่สุดของปัญญาคือเกิดดับเกิดดับเกิดดับหรือเรียกว่า อนิจจัง ไม่แน่นอนไม่เที่ยงไม่จริง ไม่มั่นคงจะภาษาอะไรก็ตามเถอะ จะเคลื่อนไหวไปมาอะไรก็ตามเถอะ นะ หรือหลวงตาเรียกว่าไม่จริง พวกมึงอย่าจริงจังกันนะเพราะมันไม่จริง หลวงตาจะพูดคำนี้ใช่ไหม นี่แหละ พูดง่ายๆคือ เกิดดับ ไม่แน่นอน อารมณ์เกิดดับ จะไปหวงมันทำไม เงินทองเกิดดับ ไม่เห็นมันเท่าเดิมสักที มีมากมีน้อยบางวันก็มากบางวันก็น้อย บางวันมีบางวันไม่มี ร้อนหนาว นุ่มแข็ง เหนื่อยหายเหนื่อย ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีมีต้นมีปลายหมดเป็นของเคลื่อนเป็นของเกิดดับเกิดดับเกิดดับ รวมลงมาที่สุขทุกข์ รวมหมดแล้วนี่ทั้งหมดทั้งมวลของอาการทั้งหมดที่สัมผัสสัมพันธ์รวมที่ สุข ทุกข์ จริงไหม สุขกับทุกข์ก็เป็นอันเดียวกันเพราะเป็นของเกิดดับ แต่ต่างกันที่สภาวะ อันหนึ่งร้อนอันหนึ่งเย็น พูดง่ายๆคือ อันหนึ่งทนได้ยาก อันหนึ่ง สบาย หนึ่งเป็นของทนได้ยากอีกของหนึ่งเป็นของสบาย ที่เรียกว่าทุกข์กับสุข หรือร้อนกับเย็น มันรวมลงมาแค่นี้ไม่ได้รวมไปที่อื่นเลย สองสิ่งนี้เป็นอันเดียวกันเพราะเป็นของเกิดดับ ไม่มีใครมีความสุขตลอดเวลา และไม่มีใครมีความทุกข์ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นให้เห็นเลยว่า ความสุขและความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นข้างในเนี่ย นะเป็นของจรเข้ามาทีหลัง เขาจะคำว่าจรมาไหม อยู่ดีๆมันก็มา มันมีเหตุปัจจัยมันอาจจะมาปุ๊บมันแวะมามีเหตุปัจจัยมันนั่นเรียกว่าจรเข้ามาเป็นของข้างนอกที่เคลื่อนเข้ามา กระทบกับจิต จิตรับรู้สภาวะอารมณ์นั้น พอรู้ปุ๊บหากจิต นะหรือเรียกว่าสติกับจิตนี่ เป็นอันเดียวกัน อารมณ์นั้นจะเป็นสิ่งถูกรู้ เพราะสติกับผู้รู้นี่จะเป็นตัวเดียวกันรักษากันไว้ มีสติพูดง่ายภาษาบ้านๆมีสติเห็นอารมณ์อยู่ นะ สัมผัสอารมณ์อยู่แต่ไม่เป็นอารมณ์ นี่ไม่เป็นอารมณ์ นะไม่เป็นเลย รู้อยู่ว่าทุกข์แต่ไม่มีเจ้าของทุกข์เห็นทุกข์นั้นเป็นเพียงสภาวะหนึ่งเท่านั้นที่มันผ่านเข้ามา รู้ว่าสิ่งนี้เป็นภัย นะ ไม่ให้โทษเอ้ยไม่ให้ไม่ให้คุณให้โทษ นะ ปัญญาหรือเรียกว่าญาณทัศนะ ความรู้แจ้งของจิตจะไม่ยึดไว้ นะจิตจะไม่ยึดอารมณ์นี้ไว้จะปล่อย ปล่อยเลย ไป นะ จิตก็จะกลับมาที่ฐานคือลมหายใจ เห็นไหมง่ายไหมฝึกอย่างนี้ ไม่ได้ยากเลย นี่ง่ายที่สุดแล้ว หากมีสติจะเห็นเหตุตลอดเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างจรเข้ามาแล้วก็จรไปจรมาจรไปจรไปจรมา ไม่อยู่แค่นั้น เป็นของไม่เที่ยง แต่มีสิ่งหนึ่งอยู่ที่เที่ยง มีสิ่งหนึ่งอยู่ที่เที่ยง ไอ้ตัวไหนล่ะที่ไปรู้ว่าสุขไอ้ตัวไหนล่ะที่ไปรู้ว่าทุกข์ ฮะ ตัวไหนมันไปรู้สุขรู้ทุกข์ ตัวไหนล่ะไปรู้ว่าคิดตัวไหนล่ะไปรู้ว่าไม่คิดตัวไหนไปรู้ว่าคิดดีตัวไหนไปรู้ว่าคิดไม่ดี อย่าไปอยู่กับอารมณ์อย่าไปอยู่กับความคิดจงอยู่กับผู้รู้ เมื่อผู้รู้ยังไม่เป็นวิชา หรือเรียกว่าจิต ยังไม่สามารถเข้าถึงคำว่าวิชาได้จิตยังเป็นอวิชชาอยู่คือมันยังโง่อยู่ต้องอาศัยสติ เป็นกัลยาณมิตรของจิต เอาสตินี่ฝึกพูดง่ายๆคือให้จิตนี่ก๊อปปี้สติเป็นอันเดียวกันเลย ให้จิตกลายเป็นสติสติกลายเป็นจิต เรียกว่าผู้รู้ตื่น นั่นแหละคือพุทโธ พุทโธคืออะไรผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นั่นหมายความว่าศีลสมาธิปัญญารวมอยู่ตรงนี้คือสติ ไม่ได้รวมที่อื่น จิตกับสติกลายเป็นอันเดียวกันแยกไม่ได้ ไม่มีต้นไม่มีปลายนั่นเรียกว่าเอกคตา รวมเป็นหนึ่งหรือเรียกว่าสัจจะที่หลวงตาพูดสัจจะสัจจะ เป็นของเดียวของเที่ยง เป็นของบริสุทธิ์ เนี่ย ยากไหมถ้าพูดอย่างนี้ ไม่ยากหนทางปฏิบัติก็คือดูลม ฝึกสติปลุกสติให้ตื่น อยู่ในพื้นฐานของศีล พระพุทธเจ้าท่านวางแปลนให้หมดแล้วฉลาดหมดแล้ว ศีลเป็นเครื่องกั้นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล หากส่งจิตออกนอกนั้นเป็นสมุทัย ฟังไว้ดี หากส่งผู้รู้ไปกับความคิดเป็นสมุทัยทั้งหมด ถ้ามันยังคิดอยู่มันให้โทษ นะ ถ้ามันยังคิดอยู่มันยังให้โทษฟังไว้ดีนั่นหมายถึงว่าจิตนี้ไหลไปข้างนอกมันไม่ได้เห็นข้างนอกมันไหลออกไปข้างนอกแต่ถ้ามันเห็นข้างนอกไม่เป็นไร ถ้ามันเห็นความคิดเนี่ยไม่ไม่เป็นโทษ นะ ไม่เป็นโทษถ้ามันเห็นความคิดไม่เป็นโทษ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันไปกับความคิดนั้นเป็นภัยเป็นโทษนั่นเรียกว่า เห็นข้างนอกเป็นสมุทัยคือเหตุของทุกข์ เห็นข้างในเป็นมรรค นั่นหมายถึงมรรคอยู่ที่ไหนสติ สติกำกับจิตรู้อยู่ข้างในนี่ ครูบาถึงประกาศเมื่อก่อนครูบาพูดเลยนะไม่เคยมีใครพูดหรอกว่า ความรู้ทั้งหมดทั้งมวลจะไม่ส่งออกเกินปลายเส้นขน เนี่ยเรากล้าพูดถึงขนาดนั้นหากคนมีสติ ความรู้ทั้งหมดทั้งมวลจะไม่ส่งออกเกินปลายเส้นขน หรือถ้าภาษาหลวงตามหาบัวหลวงพ่อมั่นคือความรู้ทั้งหมดจะไม่ส่งออกเกินพุทโธ จะรู้เพียงพุทโธตามหาพุทโธ นะอันเดียวกัน ไม่ต่างกัน นะหรือ รู้ลมทุกขณะลมหายใจ อันเดียวกัน นั่นหมายถึงสมาธิตั้งมั่นเป็นอันเดียว เห็นไหม แต่พูดอย่างนี้ก็โอ้ย <laughs> ยากแต่ว่า นะเมื่อก่อนก็ไม่ได้เหมือนกันล่ะ นะ เมื่อก่อนนี่โอ้ยหลับตาลงห้านาทีนึงก็เป็นชั่วโมง หลับตาลงไม่รู้มันคิดอะไรมั่งโอ้ยสารพัดสารเพ สารพัดครูบาก็อดทนฝืนฝึกขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำฝึกอย่างนี้นะ ฝึกเป็นนิสัย นะ ทุกอย่างทำบีบบังคับทำ ยิ่งมันขี้เกียจต้องรีบดีดผึ่งขึ้นมาเลยมาทำ ฝึกไม่ได้แล้วไม่ได้มาพูดถึงความสงบเลยแต่มันได้ฝืนใจ ได้นิสัยได้ฝึกได้ฝืนใจนั่งหลับมั่งก็มี พอรู้ตัวว่าตัวเองหลับขึ้นมาบ้างก็ลุกขึ้นไปยืนไปเดิน เมื่อก่อนห้องพระมันก็เล็กๆนะ นะ ก็เดินวนอยู่ในห้องพระนั่นแหละก็เบื้องไม่กี่แผ่น นะห้องประมาณหกเมตรนี่นะมั้ง นะ ก็เดินวนอยู่นั่นแหละ มันง่วงไง บางทีก็ยืนเฉยๆขยับซ้ายขวาเหมือนเดินย่ำเท้า ทำอยู่งั้นพอมันนั่งแล้วมันหลับ ฝึก ฝึกจะเข้ามันง่วงมากๆเอาพริกถือพริกไว้เม็ดหนึ่งมันง่วงกัดพริก นะทำถึงขนาดนั้นนะ เห็นไหมมันง่วงกัดพริกเลยกึบโหไม่มีง่วงบอกเลยเด็ดมากสูตรนี้นะเด็ดจริงๆไม่ง่วงหรอกมันเผ็ด แล้วที่ใครเผ็ดแล้วมันง่วงได้โอ้ยสติดี ตั้งมั่นเลยเพราะมันจะความรู้จดจ่ออยู่กับความเผ็ด นะ เหมือนหลวงพ่อเยื้อนน่ะน้ำเย็น เห็นไหม ใครรู้จักหลวงพ่อเยื้อนบ้าง สมาธิน้ำเย็นท่านน่ะเห็นไหม หลักการเดียวกัน ครูบาก็กัดพริกอ่ะสมาธิกับความเผ็ด หลักการเดียวกันเพราะมันทำให้นิวรณ์นี้หายได้ ความง่วงเหงาหายนอนนี่หายเลยแต่ว่าเผ็ดนะ ความรู้สึกตัวนี่เด่น โอ้เผ็ดเผ็ดอยู่นั่นนะเอาเผ็ดเป็นอารมณ์ก็ได้เผ็ดหนอเผ็ดหนอเผ็ดหนอก็ได้ ได้หมด ไม่มีผิด เห็นไหม มันไม่มีผิดหรอก มีแต่ทำกับไม่ทำเท่านั้น ส่วนใหญ่ไม่ทำ เห็นไหม